เร็วมิ้งเร็วมาหลายๆคนสนุกกัน บางปะกงมาแล้วชะอำไม่ต้อนรับเลยนะเร็วเร็ว ลุกขึ้นเร็วนิดๆหน่อยๆครับ
ในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนงงงจนใจนั้นแสน
มาเลยลุกขึ้นมาเลย เดี๋ยวรับดอกไม้เสร็จแล้วขอถ่ายรูปหมู่ด้วยนะครับทุกคน อ้าวเพชรจะแต่งเมียอีกแล้วเหรอ เอ็งมีผัวไปคนแล้วเนี่ย <laughs> อ้าวเพชรสนุกสนุกเล่นได้เพื่อน อ้าวคอนลีเจนสมหญิงอยากแต่งงานแน่แล้วครับ อ้าวแดนหน่อย เอาตากระจกตากระจกเอ้านี่
จริงๆแล้วผู้หญิงต้องลงไปด้วยนะคะ
อ้าว Are you ready ฟังเพลงนะเพลง Are you ready จบหยุด อ้าว one two three เอ้าโชคเอ้า
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom.
แล้ว
Let's sing along together.
ลำเอ้าเอ้าเอ้า รับมา3 รอบแล้วครับ
ขอเชิญนะคะ
<laughs> ขอโทษทีครับไม่พูดเล่นครับ
ขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญค่ะขอเชิญค่ะ
ขอให้โชคดีเร็วๆนี้นะครับผม
ขอเชิญบนเวทีสักครู่ค่ะ สาวผู้โชคดีของเรานะคะ นี่ import มาเลยนะคะ เชิญด้านหน้าค่ะน้อง จากเซาท์แอฟริกานะคะ อันดับแรกตื่นเต้นนะคะ อันดับแรกสอบถามค่ะ ชื่อเสียงเรียงนามแนะนำตัวค่ะ
ชื่อพึ่งค่ะ
ชื่อพึ่งมาจากที่ไหนคะ
มาจากไทยกันที่คลับค่ะ
มาจากไทยคันทรีนะคะ มาฉกดอกไม้ต่อหน้าไปเลยนะคะ อ่ะมีอะไรที่จะบอกบ่าวสาวคะในฐานะที่เป็นตัวแทนแขกผู้โชคดีที่ได้รับดอกไม้วันนี้อวยพรบ่าวสาวค่ะ
ค่ะในฐานะ วันนี้มาเป็นตัวแทนของไทยกันที่คลับนะคะ ขอให้น้อยหนากับพี่หนุ่มมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีทายาทให้เราได้ชมกันเร็วๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องพึ่งค่ะ แล้วก็ทีนี้จากกันไปจริง ๆแล้วค่ะเชิญค่ะ ก็ เราก็กล่าวคำขอบคุณพร้อมๆกันนะคะค่ะก็ขอโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวบ่าวสาวนะคะจะลงไปขอบคุณ